สวัสดีจ้าตอนนี้ก็อยู่ในห้องครัวเด้อจ้าสิมาเฮ็ดกับข้าวให้พ่อบ้าน สิเป็นมันฝรั่งผัดไข่เด้อจ้า นี่เด้อจ้ามีมันฝรั่ง แล้วก็สิมีแตงดองก็มีฮอทดอก แล้วก็มีหอมหัวใหญ่ ส่วนแตงดองเด้อจ้าเฮาเฮ็ดเองเฮาบ่ได้ไปซื้อในร้านมาถ้าซื้อในร้านมามันสิมีรส เค็มกับเปรี้ยวเยอะเกินไปส่วนของเฮานี่เฮ็ดเด้อมันสิมีสามรสมีเปรี้ยวเค็มนิดหน่อยแล้วก็หวานนิดๆจ้ะ แค่จะมาเริ่มเลยเด้อจ้ะ บัดนี้ก็กระทะพันปีก็ฮ้อนเลยเด้อจ้ะเอามันฝรั่งลง อากาศเป็นบ่ดีอีหลีเลยครึ้มครึ้ม ลมก็ลม มันเป็นตาไปไปทั้งนั้นเลย เข้าสวนก็บ่ได้ อากาศแบบนี้ตัวขากมันหลายแล้วบ่อยากเข้าสวน เกลือโรยก่อนจักหน่อยก็จะ อย่าเยอะ เดี๋ยวเค็ม ได้ที่ละจ้ะ หอมกับฮอทดอกลงไปครับ เป็นเอ่อ กับข้าวง่ายๆจ้ะ เฮ็ดจากของเหลือได้จ้ะอันนี้ก็ฮอทดอกมันเหลือ เพราะว่าใส่ใส่มันเบิด ให้มันหมด ส่วนมันฝรั่งเขาก็เหลืองกรอบ แต่ว่าปรุงเครื่องเข้าไปหมอก็สิซอฟลงได้ความกรอบ ส่วนแตงดองแล้วจ้ะ เราจะใส่ที่หลัง เอา ผงเทฟโรนีใส่เข้าไป เกลือเขาใส่ไปแล้ว พริกไทยจ้ะ พริกไทยเยอะ พริกไทยดำมันมี power เผ็ด ปรุงประมาณนี้เลยจ้ะตอนนี้เราก็ ติดต่อไข่ใส่แล้วจ้ะ ไข่นี่จ้ะ สิเบิดอายุล่ะ ว่าซื้อตั้งแต่อาทิตย์ที่แล้วต้องใส่มันเบิดเลยจ้ะ แล้วเราต้องไปซื้อใหม่ เราต้องใส่ของเก่ามันเบิดมันจ้ะ แล้วค่อยมาโคเล่อีกคนหนึ่งนะจ๊ะ ตอนนี้เอาแตงดองลงแล้วจ้ะ เพราะว่าแตงดองนี่เรามันแก่เลี่ยนได้ที่จริงมันก็บ่เลี่ยนหรอกเพราะว่า เพราะ ว่าได้ใส่หมูเยอะแยะเขาใส่ฮอทดอกเข้าไป ไข่กี่ลูกว่ากี่ฟอง ก็หาลูกก็หาฟอง สักพักหนึ่ง เอากับสิใส่ซอสมะเขือเทศลงไป แล้วก็ปิดไฟเป็นอันว่าเสร็จสับ ซอสเขือเทศลงไปจ้ะ กระทะนี่กินสองขาบด้วยจ้ะ ก็ประมาณนี้แหละจ้ะปิดไฟ ใส่จานก็เป็นอันว่า เรียบร้อย กินสองขาบแล้วจ้ะจังสิเบิด มันขาบเดียวเดียว นี่จ้ะเป็นอันว่า เสร็จสับเรียบร้อยจ้าผัดมันฝรั่ง ให้พ่อบ้านแบบง่ายๆรับรองอร่อยจริงจ้ะ โอ้หอนเนี่ย ร้อนๆจากเตาจ้าผัดมันฝรั่ง คลิปนี้ก็มีประมาณนี้แหละจ้ะเอาไว้พ้อกันคลิปหน้าเด้อจ้าสวัสดีจ้ะ